สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูทิอีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้ครูทิก็จะสอนเรื่องการหาผลลบโดยใช้การนับต่อนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆก็เปิดหนังสือเรียนไปหน้า สองร้อยยี่สิบเก้า นะคะ ขุนต้องการต่อบล็อก สิบสอง อันให้เป็นรถไฟ ต่อไปแล้ว แปด อัน ต้องต่อบล็อกอีกกี่อัน อ่า เขียนประโยคสัญลักษณ์ก็เป็น สิบสอง ลบ แปด เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เรานับต่อนะคะ นับต่อจาก ต่อจากอะไร ต่อจาก แปด นะ ต่อจาก แปด ให้ครบ สิบสอง นะ ดูจะได้เท่าไหร่ แปด แล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็ได้เท่าไหร่คะ ได้ สี่ นะคะ ดังนั้น สิบสอง ลบ แปด เท่ากับ สี่ ดูตัวอย่างอันนึงนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง สิบห้า ลบ เก้า เท่ากับเท่าไหร่ เรานับต่อจากอะไรคะ ต่อจาก เก้า นับต่อจาก เก้า เก้า แล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้เท่าไหร่คะ ได้กี่บล็อก ได้ หก บล็อกไม้นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้สามารถหาผลลบโดยใช้การนับต่อ โดยนับต่อจากตัวลบไปถึงตัวตั้ง จำนวนครั้งในการนับต่อเป็นผลลบนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ เปิดไปหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อ ห้าจุดแปด การหาผลลบโดยใช้การนับต่อ ข้อหนึ่ง หาผลลบ สิบสี่ ลบ หก เท่ากับเท่าไหร่ เราก็ใช้วิธีการนับต่อจากอะไรคะ ต่อจาก หก นะคะ ต่อจาก หก ไปถึง สิบสี่ นะ เอาเรามานับดู หก แล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ก็จะได้ แปด ครั้งนะคะ แล้วก็ตอบ แปด ต่อไปดูข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง สิบเอ็ด ลบ เก้า เท่ากับเท่าไหร่ เราก็นับต่อจากอะไรคะ ต่อจาก เก้า ไปถึงอะไร ไปถึง สิบเอ็ด ก็นับเลยค่ะ เก้า แล้ว สิบ สิบเอ็ด อ่า ได้กี่ครั้งคะ ก็ได้ สอง นะ สิบเอ็ด ลบ เก้า เท่ากับ สอง ต่อไปข้อ หนึ่งจุดสอง สิบสองลบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ เราก็นับต่อจากเจ็ดไปถึงสิบสองอ่า เป็นอะไรคะ เจ็ดละ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ดังนั้น สิบสองลบเจ็ดก็เท่ากับห้า นะ ไปดูข้อ หนึ่งจุดสาม สิบสามลบแปดเท่ากับเท่าไหร่ เราก็นับต่อจากอะไรคะ อ่า ต่อจากแปดไปถึงสิบสาม แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้เท่าไหร่คะ กี่ครั้ง ได้ห้านะ ก็เป็น สิบสามลบแปดเท่ากับห้า ต่อไปเด็กๆเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเลย หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบข้อสอง เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ดูตัวอย่างก่อนนะคะ สิบห้าลบหกเท่ากับเท่าไหร่ นับต่อจากหกไปถึงเลขสิบห้า นะ ได้เท่าไหร่ เอานับดูนะคะ หกแล้ว เจ็ด นับนิ้วเลย เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็จะได้เก้าครั้ง นะ สิบห้าลบหกก็เท่ากับเก้า ดูข้อ สองจุดหนึ่ง สิบสี่ลบห้าเท่ากับเท่าไหร่ นับต่อจากอะไรคะ ต่อจากห้าไปถึงสิบสี่ เด็กลองนับดูนะคะ ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ได้เท่าไหร่คะ อ่า ได้เก้า ดังนั้นก็สรุปว่า สิบสี่ลบห้าเท่ากับเก้า แล้วก็ตอบเก้า ข้อ สองจุดสอง และ สองจุดสาม เด็กๆลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ